ครับวันนี้มารีวิว ดอกไม้จิตใจ นี่คือก้อน สีแล้วก็ลงไปแล้วก็จิกตาด้วย
โอเค
แบบแรก
อ่ะอันดับแรกชานก็ต้องวาดดอกไม้ก่อนนะลูก
นี่คือดอกไม้ชานะครับระบายสีนะครับ อย่างนี้นะคะ วันนี้จะตักนมแล้วนะครับ มาฉันได้แล้วครับ นี่ส่งอะไรแล้วครับ
เก่งมาก
จะไว้ก่อน
โอเค เห็นไหม มันเบ่งบานแล้วเห็นไหม ดอกไม้บานออก ว้าว
สามารถ
ชาลองใส่อันนี้อีกอันหนึ่งอะ
อีกอันนึง
ดูซิว่ามันจะบานไหม ดอกไม้ใส่นี้ วางอะ
ลองไหม
ดูซิ ดอกไม้จะบานไหม
ไม่บาน
เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ดูดอกไม้มันจะบานไหม
จะบานแล้วจะบานแล้ว ไม่บาน สวัสดีค่ะ
ดอกไม้บานนะครับลูก
บานแล้ว
ว้าว สำเร็จแล้วทำเยี่ยมสิ